แผนที่ สอง ก็ต่อเลยดีกว่าครับเหมือนเดิมครับโกเขาเป็นดอนนารุม่าครับคนต่อมาก็เป็นดูบาฟก้าครับแล้วก็มาที่แผงกองหลังครับก็จะเริ่มที่แมตตี้แคร์ครับฟานไดครับจะเหมือนกับแผนหนึ่งครับแล้วก็โตซินครับเป็นกองหลังเชลซีที่ค่าตัวถูกครับแต่ว่าได้ลงตัวจริงแล้วก็เซเนซี่ครับเหมือนกันกับชุดที่หนึ่งครับแล้วก็มาเกฮีครับก็เหมือนกับ wildcard หนึ่งเหมือนกันครับแผงกองหลังชุดนี้ครับจะเน้นไปที่เดฟคอนเป็นหลักครับแล้วก็อาจจะมีติด clean sheet มาได้ด้วยเหมือนกันครับแล้วก็มาต่อที่แผงกองกลางครับคนแรกก็โมซาร่าครับขาดไม่ได้จริงครับแล้วก็ไรเดอร์ครับค่าตัวถูกอยู่ทีมใหญ่แล้วก็จอร์จคิงครับค่าตัวถูกครับเป็นตัวจริงทุกนัดครับคนต่อมาครับลูคัสปาเกต้าครับก็เลือกเพราะว่าเป็นจอมสังหารจุดโทษครับแล้วก็คนต่อมาครับการ์เนอร์ครับอันนี้ก็จะฉีกออกมาเลยครับเขาเป็นตัว set piece ของเอเวอร์ตันครับแล้วเขาเป็นคนที่ทำ DEFCON ได้สองนัดแล้วครับแล้วก็มาที่แผงกองหน้าครับกองหน้าก็เหมือนเดิมครับเป็นเจ้าไปดูครับตัวสำคัญที่ผมเลือกมาในครั้งนี้ก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ครับเอาอาวุธหนักมาเลยครับตอนนี้ก็มีทั้งฮาแลนด์แล้วก็ซาร่าครับด้วยโปรแกรมที่จะเริ่มเบาครับเคยซื้อเตรียมไว้ก่อนครับไหนๆก็ wildcard แล้วเอามาเลยครับคนสุดท้ายครับชองฟิลิปมาเตต้าครับก็เลยโปรแกรมที่เบาครับก็เลยเลือกมาเหมือนกันครับนี่ก็เป็นแผนการ wildcard ของผมครับคิดว่าแผนไหนเหมาะกับตัวเองก็ลองไปเลือกใช้กันได้ครับหรือว่าใครที่ยังไม่อยาก wildcard ก็ลองดูนักเตะบางตัวไปแซมๆได้อยู่ครับบางคนคิดว่าแค่สามนัดอาจจะยังไม่ตกผลึกครับแต่ว่าสำหรับผมตกผลึกหมดแล้วครับนี่นะครับคือเต๋ามีแหด